ไทย พี บี เอส เสนอ iSci ฉลาดยกกำลังสอง
สงสัยไหมว่าเพราะอะไรกระป๋องจึงกระโดดได้ แล้วไปติดตามช่วงจริงหรือไม่จริงเรื่องของกลิ่นกับความหิว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราทั้งสองคนนะครับในรายการ
ไอซ์ไซน์ความฉลาดแบบยกกำลังสอง
ไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง เอ้ยโหพี่เห็นเอ้ยเตรียมการทดลองเกี่ยวกับกระป๋องเหมือนของพี่เลย
ใช่แล้วเอาของเอ๋ยไปที่หลังดีกว่าเพราะว่าทดสอบความแข็งแรง
ขนาดนั้นเลยเอาของพี่ก่อนเหรอ
ใช่
นี่โอเคพี่มีกระป๋องกระจานใช่ไหมคำถามก็คือว่าเอ้ยช่วยทำให้กระป๋องเนี่ยเต้นระบำหน่อยได้ไหม
ค่ะอันนี้คืออะไรคะ อ่า เต้นระบำ
ใช่
อืม
ไม่ใช
เอะเอาไม่รู้อะค่ะพี่นิกต้องเฉลยเลยเลยค่ะ
่ อ้าวพี่มีตัวช่วยนี่ไง
อันนี้คือ
อันนี้เหรอที่จุดไฟ นี่อย่างนี้
อ้าวแล้วไฟจะทำให้จะเกี่ยวอะไรกับการทำให้มันเต้นระบำอะคะ
อ้าวลองดูไหม
อ่ะลองดู
โอเคนะครับ
ไม่เห็นเต้นเลยอะ
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้ดู เต้นป่ะเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่เต้นนะคะ
ก็มีทริคอยู่นิดหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเติมน้ำลงไปนิดหนึ่งด้านล่างนะครับอ่าลองดูนะ
นิดเดียวใช่ไหมคะ
นิดเดียว อ้าวเดี๋ยวดูความแตกต่างนะพร้อมนะโอเค
อ่า โอ้ แล้วมันเต้นระบำได้จริงๆด้วยอ่ะ
อ้าวร้องเพลง ทำไมปองทำไมกระป๋องมันถึงขยับได้
นั่นน่ะสิคะ มันดูไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับการขยับเลยเนาะ
ตอนแรกเนี่ยกระป๋องที่ไม่ขยับเนี่ยแม้ว่าเราให้ความร้อนใช่ไหมความร้อนทำให้อากาศที่อยู่ข้างในเนี่ยขยายตัวแต่แต่เนื่องจากว่าไอ้ตรงปากกระป๋องกับจานเนี่ยมันมีช่องอยู่อากาศมันก็เลยออกไปได้ไม่มีปัญหาแต่ว่า
อ่า อ่า ออกหมด พอใส่น้ำ
ตอนนี้เนี่ยเราใส่น้ำเข้าไปใช่ไหมน้ำมันก็จะช่วยเออปิดอากาศเวลาปิดรูรั่วต่างๆเวลาอากาศที่จะออกไป
ปิดอากาศ ปิดรูรั่วตรงนั้น อ่า ให้ความร้อนมันก็จะค่อยออกมานะ
พอเราให้ความร้อนเนี่ย น้ำมันจะขยายออกมาเพราะว่าอากาศข้างในเนี่ยดันน้ำออกมานะครับ
ดันออกมา อ่า
เป็นไงการทดลองพี่สนุกเปล่า
มาสนุกมากค่ะ มางานทดลองเอ่ยมั่ง
ของเอยเหรอมีกระป๋อง
แต่มีแก้วสองใบ
อือฮึ
มีกระป๋องน้ำเหมือนกันใบเดียว
โอเค
เอยจะถามพี่นิกว่าจะย้ายกระป๋องน้ำจากใบแก้วใบนี้มายังแก้วใบนี้ได้ยังไง
อือฮึ ยังไง ไม่เห็นยากเลยไหนนะนะนี่ไง
อย่า แม่อย่างนี้มันง่ายไป ห้ามใช้มือหรือว่าห้ามสัมผัสแน่
ห้ามใช้มือ ห้ามโดนห้ามโดนด้วยใช่ไหม
ห้ามโดน
อย่าบอกว่าต้องเป่านะไม่มีทางเลย
อืมแข็งแรงไม่ใช่หรอไปฟิตเนสมา
เหรอ ไหนดูซิ
อ่ะ
อ่ะพี่ลองดูนะเป่าใช่ไหม โอ้โหเกือบเกือบเกือบ
อันนี้คือ ฟิตมาก
เอ๊ะแล้วถ้าเราไปลองอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงไม่รู้เนาะเพราะว่าด้านนี้เนี่ยก็อากาศเนี่ยสามารถที่จะดันให้มันอย่างนี้ได้นะพี่ว่า
อ่ะลองดู ใช่แล้ว
ดูซิ
เอ
นี่ไเลย
อ่าอ่า
เฮ้ย
อันนั้น
เอ้ยไหนสาธิตให้ดูหน่อยสิเป็นคนเอามาเนี่ย
โอ้ย
เอาไหนดูหน่อยสิเร็ว
จริงเหรอ เป็นไงคะ
โหทำงี้ได้ไงเนี่ย
นี่ บอกแล้วความฟิตมันต่างกัน
เหรอจริงเปล่า
ใช่แล้วแต่ว่า
แม่เชื่อได้เลยเนี่ย
คือไม่รู้ว่ามันมีหลักการอะไรก็เลยเอามาให้พี่นิกอธิบาย
อ๋อ ก็หลักการโดยธรรมดาก็เนี่ยก็ไม่ไม่ยากหรอกเพราะว่าจริงๆกระป๋องจะลอยได้ใช่ไหมก็ต้องมีเขาเรียกแรงยก
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มาที่จะข้ามมาฝั่งนี้นั่นเองนะครับ
อืมไม่น่าเชื่อนะการเป่าอย่างนี้ก็มีหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน
อ๋อแน่นอนทุกอย่างมันมีหลักวิชาทั้งนั้นแหละมันอยู่รอบตัวเรา
ใช่
จริงไหมคะ ที่กินผลไม้ช่วยลดการอยากทานอาหารได้ค่ะ
เอ้ยว่าไม่จริงมั้งคะ
เหรอ
บางทีเห็นผลไม้นี่ยังอยากกินมากกว่าเดิมนะ
อยากกินเลยใช่ไหม เฮ้ยแต่เพราะว่าจริงนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเหมือนกับทำให้เราหิวลดลงอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ไม่หรอกค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ จริงครับ
จริงเหรอคะ
จริงกินผลไม้เยอะๆหน่อยนะ
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวเอยเอามาดม <laughs> เวลาหิว
ใช่นะครับ มีการทดลองสรุปว่ากลิ่นผลไม้เกือบทุกชนิดนะครับจะทำให้เรารู้สึกอิ่มเร็วขึ้นเพราะกลิ่นผลไม้จะทำให้เราลดความอยากอาหารและของหวานได้เกินครึ่งแถมยังช่วยทำให้เราเกิดความรู้สึกอยากทานผลไม้จริงๆขึ้นมาด้วยครับ
เอยว่าเดี๋ยวเอยจะหากลิ่นผลไม้มาลองดมบ้างนะคะเผื่อว่าเจอกันคราวหน้าจะได้ slender เลย
โอ้โหพี่ว่าไม่ทันแล้วมั้งแบบเงี้ยแสดงว่าเดี๋ยวพี่จัดมาให้ทั้งสวนเลยเอาไหมเอาทุเรียนไหม
อันนี้อันนี้ยังไงคะ
เอาละครับรายการ iSci สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าน้องๆมีคำถามหรือว่าคำติชมก็สามารถส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ i s c i at thai p b s dot o r dot t h ครับ
และติดตามชมรายการย้อนหลังตามที่อยู่บนหน้าจอนี้นะคะ
และอย่าลืมนะครับพบกับพวกเราทั้งสองคนได้ใหม่ในรายการ
ไอซายความฉลาดแบบยกกำลังสอง
iSci ความฉลาดแบบยกกำลังสองสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ